สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเริ่มขายออนไลน์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้ามาขายของในโลกออนไลน์นะคะสาบอกก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณไม่รู้ไม่ได้ นั่นก็คือเครื่องมือค่ะ ปัจจุบันนะคะมีเครื่องมือให้เราเลือกหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ค่ะ ไอ จี Twitter YouTube TikTok คุณอาจจะเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือทุกช่องทางเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นแค่สองวิธีเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือการยิงแอดค่ะ กับการสร้างตัวตนค่ะ การยิงแอดนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบออกกล้องเนาะ แล้วก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบเซตระบบอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของการออกมาสร้างตัวตนนะคะ ก็คืออาจจะแบบว่าชอบเหมาะกับคนที่ชอบนะคะ แสดงออกนะคะ ชอบออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ แต่สาต้องบอกก่อนเลยนะว่าสำหรับเทรนด์ที่มาแรงปีนี้นะคะ นั่นก็คือการออกกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือการออกกล้องไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะ หรือทำวิดีโอนะคะ จะทำให้ engagement ของเพจนะคะ สูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากที่จะเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะ ก็แนะนำให้ทำทั้งสองวิธีนะคะ ควบคู่กันไปได้เลยนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สาฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ และฝากกดติดตามเพจสาสากิฟฟารีนได้นะคะ